โอ้ย อ่ะพี่ไหนอ่ะ นี่ ว่าไงไปเลยพี่
ไปได้แล้วโอเค คุณแป๊บไปละ
เออกับเราด้วย
นี่โอ้ยเชียแล้วไปแล้วไป เอาขามุยหายไปเร็ว เฮียยิงมาดิ ยิง โอ้เชียแล้ว10 ปีผ่านมา ขึ้นไปแล้วขึ้นไป
พร้อมหรือยังสำหรับการลุยครั้งนี้
พร้อมอยู่แล้ว ไร้ประโยชน์นะ ไม่ เชียดิ โอ้เชียแล้ว ว้า ไปละ วันนี้ ตายไม่รู้ อะไรนะ
ขอ1ไลค์และก็ subscribe ด้วยเรื่องไงมากดไลค์ครั้งวัดนั่นแหละเฮีย